สวัสดีค่ะพวกเราช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ นี่ก็เล่นเกมนะคะ
ใส่อีกอันหนึง
นี่เล่นอยู่
นั่งนั่งนั่ง นะฮะถ้าผู้ชนะได้เงินรางวัล อ่า สองร้อยบาทนะฮะ โอ้ดิหัวแล้วหัวแล้ว เดี๋ยว ผมจะให้ เอฟ ซี เป็นคนตัดสินนะครับ อ่าเริ่มได้ครับผมหนึ่งสอง ดูครับอันนี้จ้าง จ้างสองร้อยนะครับ จ้างสองร้อยเล่นสองล้าน โอ้ย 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 ตาสมพร ตาสมพรมาทำให้เขาหัวเราะเลย ตาสมพร มาทำให้เขาหัวเราะหน่อย โอ้โห อ่านะฮะชนะใครชนะได้สองร้อยนะครับ แล้วเขาตัดสินยังไงอ่ะ ฮะเขาตัดสินยังไง
โอ้ยหัว
ผู้ใดทองแข็งตายก่อนผู้นั้นชนะ แม่นบ่ ผู้ใดทองแข็งตายก่อนเหมือนเนาะพวกเราดูกระมู จ้างสองร้อยเล่นสองล้าน ฮะ แม่อั้นนำมาเลยเขาว่า บ้า โอ้ย เจ้าเนี่ยหัวเราะเลยขึ้น โอ้ย เจ้าแบบปวดโอ้เลย
หัวจะล่มเนาะ
โอ้ โอ้ โอ้ถอนตัวครับถอนตัวหนึ่งคนแล้วเอาตายตายแล้ว โอ้ยถอนตัวสองคนแล้ว โอ้ยแขวงเงินมุเจ้าเลย โอ้ย ฮะ
ยังอีก ยังยังยังไม่เลิกอีก
เอายังยังเอามาดู เอามาดูครับมาดู
ระวังโต๊ะแตกระวังโต๊ะแตก
มา เอา เอฟ ซี ท่านใดนะครับต้องการสนับสนุนนะฮะตอนนี้ผู้แข่งขันนะครับยังเหลืออีกสามท่านนะฮะ เออ
โอ้เอาละ
เดี๋ยว เดี๋ยว ยังนะ ไม่ เอฟ ซี ก็บอกว่าให้เหลือสองคน คนปากของล้อกันเลย กูเจอกันดีพวก อ่ะ
เอาละวะ
อ้าว
ยังไม่ยอมอีก เอา ยังยัง โอ้ยผู้ใดชี้ผู้ใดชี้
เดี๋ยวเงี้ยแตกเงี้ยแตก โอ้
โอ้ยน้ำย้อยปอกพวกอยู่พุ่นนะแม่โอ้ย
มานะครับ เอ็ม ซี บอกว่านะครับ เอ็ม ซี บอกว่าให้
ก็ได้แล้ววะ
เสมอการแบ่งกัน เอาสามท่านเลยเอาขอบคุณ เอฟ ซี เลยครับ โอ้ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยนะครับ
แขนบอ
โอ้
บ่ได้เงี้ย หยอดจะซื้อ ถ้าเป็นเยวันเนี่ยแตกเยวันลุกบ่ได้
อ่าโอ้
เงา
อ่าโอเคโอเค
ต่อไปก็บอล
อ่า ขอบคุณมากๆนะครับ
บอลบอลบอล
โอ้แข่งหัวหล่อกัน สุดยอดเลยอ่ะต่อไป
อันหนึ่งเนี่ยตะกร้า
ต่อไปแข่งยัง
บอล
โหวตเลย เดี๋ยวโอนให้อีก แหม
จากเกมหัวล่อต่อแล้วก็ไปเป็นเกม
สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ
เตะบอลนะคะ
อ่ะนะฮะ
ควรช้างคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ
ยิงลูกเดียวเข้าถือว่าเข้าเลยพอร้อนแดดครับ นับหนึ่งถึงสามคือเริ่มไปเด้อ
มุนอีปุ้ยแท้บัดหันนี่
หนึ่
ไฟยิ่งขึ้นหลายก็ไฟไส้เนาะบัดหันนี่
ง หนึ่ง
น้องเมย์ก็ลงนะคะ
สอง สองแล้ว
กรรมการบ่มีบัดนั้นนี่กรรมการ
การบ่มี กรรมการนะมีพี่น้องเลย
กรรมการไม่มีนะคะกรรมการไม่มี
อ่ะ กรรมการมาทำอะไร
กรรมการเอาต้นกล้วยเป็นกรรมการนะคะ
อ้าวหนึ่งสองสามเริ่มได้ เอาเลยครับเอาเลยครับตอนนี้นักบอลครับทีมฝ่ายชายครับผมทีมฝ่ายชายเอาเตะเลยเตะเลยเตะเลยครับทีมฝ่ายชายครับ
อ่าฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงนะคะออก
ทีมฝ่ายชายสามคนครับเอา เอาแล้วครับจับจุดกันไว้แล้วครับจับจุดกันไว้แล้วนะฮะเกมนี้จะหยุดง่ายหรือเปล่านะครับจะเป็นลิงชิงบอลหรือเปล่าครับเป็นฝูงเลย
เอาแล้วนะคะ
เอาเอาเอาโอ้โหเตะขาครับผมไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาวครับไม่ฟาวครับไม่ฟาวครับโอ้โห ไอ้เจียวลงนะครับโดนเตะขานะครับแม่เตะขาได้ ขออย่างเดียวครับอย่าเตะไข่เจียวก็พอครับพี่น้อง เอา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 พี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วโอ้โหเกือบเข้าไปแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
จะละวนวุ่นวายค่ะ
เอาเกือบแล้วครับเกือบแล้ว
ไปดูนะคะ
สามหกครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่ะนะพี่กับน้องนะคะ
เรียบร้อยไหม
เข้า
เรียบร้อย เอาเอาเข่าพี่น้องโอ้
ไม่เข้านะคะไม่เข้า
ย นะครับบ่เข่าบ่เข่า
เกือบแล้วเกือบแล้วถ้าบ่ค่าเกือบข้องเขา
โอ้ยเนาะ บ่เข่าย้อนมันมีสปอนเซอร์บ่นี่ ในบ้านใจเป็นการเล่นลูกนะครับ อ่าเริ่มได้ เอาละครับพี่น้องเอาละครับหมาหมาก็เป็นสปอนเซอร์หมาก็เป็น
<laughs> มีตังค์มาให้กำลังใจนะคะ
ไม่ใช่สปอนเซอร์ หมาก็เป็นกองเชียร์ครับอ่า
<laughs> มีตังค์มาให้กำลังใจแม่ค่ายนะคะ
เออ มีตังค์มาให้เราใจแม่ค่ายครับ แม่ข่อยพี่ยังขนาดน้อยนอนนะครับแม่ค่าย
แม่ข่อยไม่ได้ยังน้อยอยู่ทางในสนามเนาะว่าสัน
เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
ในเตะนะครับพ่อลูกว่าเนาะแม่ข่อย
เปลี่ยนตาได้กินเงินกันมาหน่อยเนาะ ถ้าเล่นลงเงินนี่ไม่ได้กินเงินแน่นอน คุณอาลี เอาเอาเอาละครับ
เอาแล้วพี่อ้นแล้วแล้ว
ระหว่าง สามต่อหกครับผมโอ้โหสกัดขาครับเอาเอาเอายิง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 เอามีตังค์มาช่วยครับ
เอาแล้วเออสามต่อหก มีตังค์ไปช่วยแล้วนะมีตังค์ไปช่วย
มีตังค์มาช่วยครับผม อ่ามีตังค์มาช่วยครับ
มีตังค์มีตังค์ไปช่วยแล้วนะคะ
เอายิงยิง ยิงยิงครับยิงยิงโอ้โหพี่น้อง
มีตังค์ไปช่วยนะคะ
เอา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  เอาเขาวะเขาวะ เอาเอาเรียบร้อย เรียบร้อยว้า
ลงทุนมากนะคะพี่กับน้อง
ว่าได้กินกันได้ง่ายดอกนี่
ไม่ได้กินง่ายๆดอกนักเรียนศรีสะเกษมาไม่ได้กินง่ายๆดอกว่าสัน
เอ อ เออ มีตังมวนบอลูก
มีตังมวลแห้งเลนลบไปลบมาให้กำลังใจ
ว่าท่านเขาว่าท่านเขา อะไร
นักกีฬาห้ามเข้าห่ม
อะไร
นักกีฬาห้ามเข้าห่มว่าสัน
หัวนักกีฬาห้ามเข้าร่ม มาต่อมาต่อนะฮะ
แม่ ไม่เอา
โอ้โห
นักกีฬาห้ามเข้าร่มนะคะ แต่คนเดียวบอกว่านักกีฬาห้ามเข้าห่มว่าสัน
นักกีฬาห้ามเข้าร่มนะฮะ ต้องหาโทรโข่งแล้วพ่อสีนักกีฬาร้อนร้อนเกือบครับ นักกีฬาร้อนเท้านะ เอาฝ่ายชายฝ่ายชายเอาจริงหน่อยฝ่ายชายอ่ะเอาจริงหน่อย เออฝ่ายชายฝ่ายชายเอาจริงหน่อยฝ่ายชาย โอ้ยเนาะ เขาบอกว่ายิงจุดโทษเลยเสมอกันครับหมดเวลาครับปิดปิดปิด นะฮะยิงจุดโทษเลยฮะ ทีมละสองคนทีมละสองคนว่าทีมละสามคน ทีมละสามคนนะครับยิงจุดโทษเลย
เอาเอาเอาพี่เมย์ไปยิงจุดโทษ
นะครับ
โอ้โหกันใหญ่
ทีมไหนชนะชิงเงินรางวัลสองร้อยบาท
โก้กันไงเอาพูดเลยโก้กันไงเอาพูด
เอาไปไปไปไว้ที่โกนะครับ
โกใหญ่มากนะคะโกใหญ่มาก เอาเร็ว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 
เออ
โอ้ยมาเปิดก่อนให้ผู้ชายเปิดก่อน
เอาพี่อ้นเปิดก้อนเลย
เหนื่อยหมดแล้ว
เมื่อย เอา เปิดก่อนนะครับต้องให้ผู้ชายเปิดก่อนไม่รู้ว่าชายหรือหญิงจะชนะนะคะ
ยิงลูกโทษใช่ไหม
ยิงลูกโทษ อ่า ประตูเล็กๆนะคะประตูเล็กๆเขาเรียกประตูอะไรนะน้องเอ
โกหนู
โกหนูโกหนูนะคะโกหนู
คุณนัทวิรัชยา
เบาหวานสิขึ้น
โอ้แม่ค่ายบอกว่าเบาหวานจะขึ้นนะคะ
เลิศธานี มอบเงินรางวัลให้สองเอนะครับ
ไม่เคยเตะบอลสักทีนะคะแม่ค่าย
อ่าสองร้อยคะแนนขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
เอาแต่บ่แม่นเด้อ
อ่าเพิ่มให้สามคนสุดท้ายคนละสองร้อยคนแพ้คนละร้อยถ้าไม่ครบบอกเด้อ
น่านเข้าจ้อย
อ๋อได้ครับผม
ต้องมีคนจับ
มันมีคนจับโกหนูไม่มีคนจับนะ
บ่แม่นจับอันนั้น
จับเพลงนะ
คนแพ้คนละร้อย
โกโกไม่ต้องจับหรอก เอาอาสาตากแดด เริ่มเลยไหม
ได้ครับผมคุณแสงเดือนนะฮะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ เตะค่อยเตะค่อยเอาหนึ่งสอง
<laughs>
โอ
ไม่เข้านะคะไม่เข้า
้ยบอเก่า
เอาเอาพี่แม่พี่แม่ไปเตะเร็วเร็วเร็ว
ทีมแม่บ้านทีมแม่บ้านนะฮะ
ให้เข้านะลูกให้เข้านะโกหนู
นะครับบี เอฟซี อัดฉีดจุดโทษไหมเอ่ย บี เอฟ ซี อัดฉีดจุดโทษไหมเอ่ย
<laughs> พี่อ้นบอกว่า ให้น้องแมว ให้น้องแมวลองก่อนเดี๋ยวพี่จะอัดเอง
บี เอฟซีอัดฉีดจุดโทษไหม
อ่ะเอาทีมชาติทีมชาติเข้าหรือไม่เข้า
แม่ผมว่าทีมแม่บ้านชนะแน่นอน ไปทีมพ่อบ้าน
ได้แล้วหนึ่งศูนย์
มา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 เร็ว
เอาสู้น้องได้ไหมเอาสู้น้องได้ไหมน้องได้หนึ่งแล้วนะ เออน้องได้หนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยววันต่อไปจะให้ช้างเตะนะฮะ
เอาเอาเอาแล้ว ไม่มั่นใจนะคะน้องเข้าแล้วพี่ไม่มั่นใจนะคะ อ๋อ พี่กับน้องไม่ยอมกันเลยนะคะ วันนาวันนา
เข้าแล้วครับผม
ดูดูดูคนเจ็บ
มาต่อไปต่อไป
เอาแม่ค่ายไปเตะหน่อยสิแม่ค่าย แม่ค่ายไปเตะเร็วเร็วเร็ว
แบมมาแล้วไปแบม
อ่ามามามา
พูด
โอ้ แม่ยายบอกว่าเตะบอลแต่ละทีเป็นลมเลยนะคะแม่ยายบอก
น้องเตะทั้งสองครับผม
เอามือตั้ง
อ้าว
เอาหนึ่งสองสาม
อ้าเกือบ
ว่าเข่าซ้ำ อ่าต่อไปทีมพ่อบ้านครับผมทีมพ่อบ้าน
เอาคนสุดท้ายแล้วนะคะพ่อบ้านคนสุดท้ายแล้ว
ไอ้อ้วนน้องเมย์เตะบอลเก่ง เก่งมากครับผม
<laughs> เข้าแน่ๆเข้าแน่ๆ
นักเตะนะฮะ
แต่ว่าเขานี่ต้องโทษบอลแม่นบ่
ไม่เข้าต้องโทษบอลใช่ไหมคนเจียว
เข้า
ได้สามแล้วนี่สามคือเจ้า
บ่บ่เขานี่โทษบอล
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
ไม่เข้า
อ้า เอาไอ้แม่แม่ใคร
ปรากฏว่าทีมพ่อบ้านนะครับชนะ
หนูเตะบ่เป็น
อ่าเร็ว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 
ไป ได้รับเงินรางวัล สองร้อยบาท
เขาเตะบ่ทันหมด
คนหนึ่งเหรอ โอ้โอ้สามเนาะทีมละสามเนาะตายแล้ว
แม่บ้านเพิ่งได้สองคนเอง
แม่บ้านเพิ่งได้สองคนเองพ่อบ้านกี่คนแล้ว
พอบ้านสามแล้ว
สามแล้ว อ๋อสามแล้ว ฉายาเขาคือสวยถึกและบึกบึนครับผม โอ้โหถึงกระตั้งบอลไม่อยู่เลยครับความบอก
เอาขาตรง
ทำขาตรงๆได้ยินไหมโค้ชบอกทำขาตรงๆ
ๆเอาขาตรง
บ้าเปล่า เสมอก็ต้องยิ่งไม่เสมอ
อ้า เป็นคนละไล่
เสมอป่ะ
เสมอเสมอ เสมอ
อ๋อ
ฝ่ายชายเป็นฝ่ายชนะ
เสมอครับผมเสมอ โอ้โหเสมอครับแบ่งกันคนละ
ห้าสิบบาท
ทีมละหนึ่งร้อย
คนละสิบบาท
โอเคครับผม อ่านะฮะขอบพระคุณ เอฟ ซี มากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับพวกเราจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับวันนี้ก็จะเน้นกิจกรรมอ่ากับ อ่าควานนะครับกับควานเป็นส่วนใหญ่ครับวันต่อไป
ค่ะก็จบการแสดงแล้วนะคะจบการเล่นเกมแล้วนะคะ
เราก็จะเน้นกิจกรรมกับช้างนะฮะขอบพระคุณที่เข้ามา
เด็กๆก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้มาให้กำลังใจ เด็กๆนะคะ
ควานช้างนะครับครอบครัวช้าง
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ
ไม่ว่าเป็นน้องบัวบานไพบูลย์ลำพูนชื่อเจมส์เมืองเพชรนะฮะหรือเป็นเลิศลักษณ์ก็ดีนะครับ
ขอให้
อ่าเป็นบุญชูก็ดีเป็นป๊อปแปมก็ดีแม่นิโคก็ดีนะครับ
ภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ มาน่ะนะลูก
ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนนะครับผม
ให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวเสมอเฉย